8 นักเตะที่รายได้สูงสุดในโลก โดยการจัดอันดับมาจาก Forbes นะครับ โดยรายได้เนี้ยจะรวมทั้งในและนอกสนามนะครับ อันดับที่ 8 ซาดิโอ มาเน่ ดาวเตะจากแอฟริกา ผู้มีหัวใจนักสู้ ทั้งในและนอกสนาม ทีมอัลนาซาที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่มีรายได้รวมกว่า 52 ล้านเหรียญ อันดับที่ 7 โมฮัมหมัด ซาลาห์ ราชาแห่งอียิปต์ที่แบกลิเวอร์พูล หงส์แดง ด้วยความเร็ว และความเฉียบคม รายได้ 53 ล้านเหรียญดอลลาร์ ซึ่งเขาเป็นนักเตะที่ทั้งโลกยอมรับ เรื่องวินัย ความเป็นมืออาชีพและความถ่อมตัวด้วยนะ อันดับที่ 6 เออร์ลิง ฮาแลนด์ เครื่องจักรถล่มประตูจากนอร์เวย์ที่ไม่มีใครหยุดได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตำแหน่งกองหน้าที่มีรายได้รวม 61 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 5 คาริมเบนเซม่ากองหน้ารุ่นใหญ่ที่เล่นฉลาดยิงแม่นสุดๆ ทีมอัลอิติฮาดซาอุดิอาระเบีย ตำแหน่งกองหน้ามีรายได้รวมกว่า 106 ล้านเหรียญสหรัฐ คือเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แม้จะย้ายลีกใหม่เนาะยังคงแบบมีความเฉียบคมความแม่นเหมือนเดิม อันดับที่ 4 เนย์ม่าร์เจ้าพ่อลูกเล่นที่รวมทั้งพรสวรรค์และสไตล์ไว้ในคนเดียว ทีมอัลฮิลาลซาอุดิอาระเบีย ที่มีรายได้รวมกว่า 108 ล้านเหรียญสหรัฐ คือเนย์ม่าร์ไม่ใช่แค่เล่นบอลเก่งแต่ยังมีสไตล์เป็นของตัวเอง มีบุคลิกทำให้แบรนด์หลายแบรนด์สนใจ และใช้เขาเป็น brand ambassador อันดับที่ 3 คิเลียน เอ็มบัปเป้ ราชันลูกหนังคนใหม่ ผู้ครองความเร็วและสัญชาตญาณ การจบสกอร์ ทีมเรอัลมาดริดตำแหน่งกองหน้าที่มีรายได้รวมกว่า 110 ล้านเหรียญดอลลาร์ คือการที่เอ็มบัปเป้ย้ายมาเรอัลมาดริดจาก PSG เนอะก็ขึ้นแท่นทำให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีรายได้สูงที่สุดเพราะว่าอยู่ในทีมที่แบบเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ใหญ่ที่สุดในลาลิก้าที่คนรู้จักไปทั่วโลก อันดับที่2เลโอเนลเมสซี่ผู้สร้างเวทมนต์ในสนาม และไอคอนตำนานของวงการลูกหนัง ทีมอินเตอร์ไมอามี่สหรัฐอเมริกา เล่นเป็นตำแหน่ง playmaker ที่มีรายได้รวมกว่า 135 ล้านเหรียญสหรัฐ คือเมสซี่แม้จะย้ายไปในลีก MLS ที่อาจจะไม่ได้ดังเท่าลาลิก้าหรือว่าพรีเมียร์ลีกเขาก็ยังสร้างเสียง สร้างรายได้โกยรายได้มหาศาลได้อยู่ อันดับที่ 1 คริสเตียโนโรนัลโด ราชาแห่งวงการฟุตบอลที่ไม่มีใครโค่นได้ ทั้งบนสนามและในวงการธุรกิจนอกสนาม ทีมอัลนาซาร์ซาอุดิอาระเบีย รายได้รวมกว่า 260 ล้านเหรียญดอลลาร์ คือเกือบจะ 2 เท่าของเมสซี่อะครับ เท่านั้นยังไม่พอโรนัลโดยังเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของโลกรวมทุกกีฬาที่สร้างรายได้มากที่สุดทั้งในและนอกสนามกว่า 8 ปีซ้อน พี่โดยังยืนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องฝีเท้า รูปร่างหน้าตา ความหล่อ และอิทธิพลระดับโลกในทุกแพลตฟอร์ม คุณคิดว่านักเตะคนไหน สมควรที่จะได้รับอันดับหนึ่งมากที่สุด ฝากคอมเมนต์ไว้ให้หน่อย แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก